สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกับช่องสาวนานะคะ วันนี้หมวยเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนชมนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศของการเดินขบวนแซนโฎนตานะคะ หรืองานรำลึกถึงพญาไกรภักดีค่ะ งานแซนโฎนตานี่เป็นงานที่บูชาศาลหลักเมืองของเมืองศรีสะเกษนะคะ หมวยก็จะมาเก็บบรรยากาศการเดินขบวนนะคะ เดินขบวนนี้จะมี 1 อำเภอจะมีอยู่ 22 ตำบลนะคะ แล้วก็จะมี 22 ขบวนเช่นกันค่ะ แต่ละขบวนนี่ก็จะแต่งชุดนะคะ เป็นแต่งชุดผ้าไหมนะคะ จะแต่งคล้ายๆกันค่ะ เพราะว่าเ
ทับใจให้กับท่านผู้ชมและก็ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมรับชมขบวนแห่ในวันนี้อย่างยิ่งนะครับ
ป็นผ้าไหมประจำถิ่นของ เมืองศรีสะเกษนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นการรำถวายนะคะ เป็นรำถวายถึงพญาไกรภักดีนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบายศรีที่ว่าทุกคนเขาทำกันด้วยมือนะคะ สวยมากเลยนะคะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาอุดนะครับท่านนายกทองสาอุตมะนะครับพร้อมท่านรองนายกนะครับท่านรองจันแดงแต้มงามครับท่านรองสังวานบุญตาครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาอุดครับ
เนี่ยค่ะเขาจะรำ ถวายนะคะ ประเพณีแซนโดนตานะคะก็จะจัดกันทุกปีนะคะของเดือน
ท่านไพจิตรบุญตานะครับเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาอุดครับท่านศิรวิทย์ภูศรียานะครับรองกลางครับซึ่งท่านเป็นผู้นำนะครับในส่วนของการจัดเตรียมทั้งขบวนการแสดงนะครับขบวนแห่
10 ค่ะ คำขวัญก็มีอยู่ว่าของแซนโดนตาบูชาหลักเมืองนะคะ เลื่องลือกล้วยแสนหวีค่ะ เป็นประเพณีที่ชาวอำเภอขุขันธ์และศรีสะเกษนะคะ ที่มีการจัดขึ้นมานะคะเพื่อที่จะมารำถวายกันค่ะ
เรียกว่าเป็นการรวมพลังของพี่น้องชาวมานำขบวนแห่ในวันนี้ด้วยครับ
สัญลักษณ์ของตำบลนี้ก็คือ
กีฬา
แซนโดตานี้เป็นเชื้อสายเขมรนะคะ ได้สืบทอดกันมานะคะ อย่างยาวนานค่ะ งานจะจัดขึ้นในวันที่ 15 ค่ำเดือน 10 นะคะ เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมา
แต่งตัวมีตลอดทางเส้น 24เลยนะครับจนถึงบริเวณตำบลตาอุดครับ
ตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ นี่นะคะ เป็นการที่ เอาของมาไหว้นะคะ มีหมูไก่ปลา เพื่อที่จะให้กับ ท่านพญาไกรภักดีนะคะ ของที่บายศรีที่นำเอามาวางถวายนี้ก็เป็นบายศรีที่เราประดิษฐ์ด้วยมือทั้งหมดนะคะ พิธีแซนโดนตานะคะ เมื่อก่อนดั้งเดิมเนี่ยก็จะเป็นการไหว้แก่เฉพาะในครอบครัวนะคะ แต่ทีนี้พอต่อมาเนี่ยก็จะมีนายอำเภอนะคะ ได้จัดเป็น การรำถวายนะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นนะคะ กระตุ้นเพื่อที่จะให้ในอำเภอเรามีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะคะ ก็ได้จัดนำขบวนการ ประกวดนะคะ ประกวดการรำนะคะ แล้วก็มีการทำบายศรีประกวดกันนะคะ
ใช่ครับ เรียกว่านางงามมา ด้วยความพร้อมเต็มที่ครับวันนี้ครับ
แล้วก็พอประกวดกันเสร็จนะคะ ก็จะมีการรำต่อหน้า
ทราบว่าคนที่บ้านจะจำได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าวันนี้ทุกคนสวยๆหล่อๆ
ศา
ตำบลตาอุ่นทั้ง 9หมู่บ้านครับ
ลพญาไกรนะคะ พอเราได้มาชมกันที่เขาประกวดบายศรีนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีกล้วยนะคะ
ใช่ครับ
ที่เขาเอามาวางกันเยอะแยะมากมายค่ะ เพื่อที่จะให้
ว่าเป็นขบวนที่มีความยิ่งใหญ่อีกตำบลหนึ่งนะครับสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลตาอุ่นครับ
ทุกคน ที่เข้ามาชมงานเนี่ยนะคะได้ซื้อกล้วยกลับไปนะคะ
ภายใต้ของการนำของท่านนายกรองปลัดอุตมะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาอุ่นครับและท่านปลัดโสพลดวงอินครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลตาอุ่นครับ
เพื่อที่จะไปทำเป็นข้าวต้มนะคะ ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยนะคะ ที่เขาเอามาประกวดนะคะ ก็จะมีกล้วยสวยงามนะคะ จะมีการประกวดมีชนะเลิศด้วยนะคะ กล้วยที่แขวนอยู่ตรงนี้ก็เป็นกล้วยที่ได้ชิงชนะเลิศมาค่ะ เป็นกล้วยที่สวยนะคะ สวยที่สุดนะคะ นี่นะคะก็ได้รางวัลมานะคะ ส่วนบรรยากาศ ตรงที่ฝั่งที่เขามีจัดงานนะคะ ก็จะมีพวกของเล่นเยอะแยะมากมายค่ะ